ว้ายมา อากาศเย็นสบายมากเลยค่ะ ยี่สิบห้า องศาตอนนี้ ใกล้จะถึงจังหวัดนากาโน่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้บ้านแม่เอนะคะ ก็กำลังเดินทางใกล้จะถึงเมือง Karuizawa จังหวัดนากาโน่แล้วค่ะ เมย์ก็อยากจะชวนเพื่อนๆไปเที่ยวต่อด้วยกันค่ะ เพราะว่าบรรยากาศบ้านเมืองของประเทศญี่ปุ่นนะคะ แต่ละท้องที่นะคะก็แตกต่างกันไปค่ะ เมย์ก็อยากบันทึกเรื่องราวเส้นทางการเดินทางต่างๆนะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยมีโอกาสที่จะได้มาบ่อยๆค่ะ มาเที่ยวด้วยกันนะคะ ตอนนี้บ้านแม่เอก็มาถึงเมือง Karuizawa แล้วนะคะ เมือง Karuizawa นะคะ ก็ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวเลยค่ะ ถือว่าเป็นเมืองตากอากาศนะคะ เพราะว่าเป็น เมืองที่รายล้อมด้วยธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่สวยงามค่ะ ผู้คนก็นิยมที่มาสร้างบ้านพักตากอากาศที่เมืองแห่งนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็มาชมเมืองไปพร้อมกันกับบ้านแม่เอเลยค่ะ ตั้งใจมาส่องบ้านพักตากอากาศบริเวณที่ผู้คนสมัยก่อนนิยมมาสร้างนะคะ ปรากฏว่าแม่ต้องช่วยพ่อบ้านดูทางค่ะ เพราะว่าถนนค่อนข้างจะแคบแล้วก็จะมีรถสวนมาค่ะ ต้องขออภัยนะ ถ่ายมาให้ดูไม่ได้ จริงๆแล้วนะคะ บ้านพักตากอากาศก็ไม่ได้มีแค่บริเวณนี้บริเวณเดียวนะคะ ยังมีอีกหลายแห่งค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศมาเข้าในแหล่งชุมชนกันค่ะ ตอนนี้นะคะ สามีแม่เอ้กำลังมุ่งหน้าไปบริเวณหน้าโรงแรมมังเปนะคะ ซึ่งไม่ไกลจากจุดนี้จะมีสนามเทนนิสประจำเมือง Karuizawa ค่ะ สามีแม่เอ้อยากไปเห็นมากๆเลยค่ะ เพราะว่า สนามเทนนิสแห่งนี้นะคะ มีเรื่องเล่าว่าเป็นจุดที่สมเด็จพระจักรพรรดิองค์ก่อนนะคะ ได้พบกันครั้งแรกกับสมเด็จพระจักรพรรดินีค่ะ ซึ่งในการพบกันครั้งแรกของท่านในตอนนั้นนะคะ ท่านก็ทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นมกุฎราชกุมารค่ะ ก็ได้พบรักกับหญิงสามัญชนนามว่ามิจิโกะโชดะนะคะ ที่สนามเทนนิสแห่งนี้ค่ะ ก็ได้พบกันครั้งแรกแล้วก็ได้ลงแข่งขันเทนนิสกันอย่างสนุกสนานค่ะ แม่เอได้ฟังแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ อยากลงไปถ่ายรูปสนามเทนนิสแห่งนี้มาฝากเพื่อนๆนะคะ แต่ปรากฏว่าเส้นทางคับแคบแล้วก็ไม่ทราบว่าจะจอดรถตรงไหนนะคะ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยค่ะ
これ貸して、あの、
ห้องพักอยู่ชั้นหนึ่งบรรยากาศดีมากเลย เรามาส่องบริเวณห้องอาบน้ำกันค่ะ ว้าว เรามาส่องห้องด้วยกันนะ อันนี้ก็จะมาดูห้องห้องสุขา เมื่อคืนเราก็นอนบนรถเนาะ วันนี้ก็ขอนอนสบายหน่อยค่ะ มาดูที่นอนคืนนี้กัน ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พักที่นี่สองคืนค่ะ นี่ก็เป็นตู้เก็บของเนาะ ป๊าป๊ากำลังจัดการเอาของเข้าตู้เย็นค่ะ มาถึงก็ปั้นข้าวเหนียวกินกับหมู หมูทอดนะคะ ที่แม่เตรียมมานะ หิว แต่เย็นนี้เราก็จะกินข้าวที่โรงแรมนะคะ มาเที่ยวรอบนี้นะคะ ก็ค่อนข้างจะห่างไกลจากร้านอาหารนะ เราก็เลยรับประทานอาหารที่โรงแรมค่ะ ทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะ ส่วนกลางวันเราก็จะไปเที่ยวกันอร่อยไหมไอ้หน้า อร่อยค่ะสิ
อร่อยค่ะอร่อยค่ะ
ฝนตกค่ะ โรงแรมก็มีบริการร่มไว้ให้ใช้นะคะ ถึงเวลาอาหารเย็นแล้วค่ะ แม่เอ้ขอตัวกินข้าวก่อนเนาะ ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นเซตเด็กค่ะ เจ้ามานะกำลังบ่นว่าเยอะเกินไปกลัวกินไม่หมดค่ะ คืนนี้พระจันทร์สวยมากเลย นอนก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีเช้านี้ที่ Karuizawa ค่ะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณแปดโมงเช้าค่ะ เดี๋ยวแม่เอจะไปทานข้าวเช้าที่โรงแรมจัดให้นะคะ วันนี้แม่เอมีนัดเจอเพื่อนคนไทยที่เมือง Karuizawa แห่งนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะรับประทานอาหารเช้านะคะ แล้วก็แม่เอนัดเจอเพื่อนนะคะ แล้วก็จะไปเที่ยวต่อนะคะโอ้ ผลไม้น่ากินนะเช้านี้ กินข้าวกันค่ะ ไอน่าจังวิ่งไปหานะคะ เพราะว่า <laughs> ไอน่าจังเนี่ยจะดีใจมากเลยเวลาเจอคนไทยเนาะ อืม ไปสวัสดีค่ะได้เลยลูก
かわいい。バチャリンゴリラッパーナ。あ、出た。謎の踊り。
おー、かっこいい。
謎の踊り。
มานาเต้นโชว์ใหญ่เลยครับ
遊ぼうい。
เด็กโอซาก้าจะล่าเริงสุดๆเลย
เย้
遊んでください。
ให้ให้ให้น้าแนงโดโซ
ありがとうございます。おー、たくさん。
はい、気持ちだけ。
お菓子と
お菓子とおもちゃです。
い。ありがとう。あなちゃんもマー君もありがとう。
はい。
みんなでできるやつ。
いや、赤ちゃんに見せてる。あーくん、嬉しい。
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแม่เอ้ก็อยู่กับน้องแน่งหรือแม่แน่งนะคะ เจ้าของเพจโอดังโกะมามานะคะ
โอดังโก
ก็เป็นเพจเกี่ยวกับแม่และเด็กนะคะ ก็สอนภาษาญี่ปุ่นสอนคำศัพท์เกี่ยวกับการเลี้ยงลูกนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถกดติดตามได้ค่ะ แล้วก็น้องแน่งก็ทำช่อง YouTube นะคะ แม่เอ้ก็ขอแนะนำก่อนนะ แนะนำช่องทางการติดต่อก่อนนะ เพราะว่ากลัวที่จะคุยไม่รู้เรื่องค่ะ ดูข้างหลังก่อนนะ
คือ
น้องแน่งทำช่อง YouTube ช่องอะไรคะ
โอดังโกมาม่าค่ะชื่อเหมือนกันกับเพจเลย
โอดัง อ่ะแนะนำเลย แนะนำตัวเองเลยค่ะ
ก็นะคะ ตอนนี้ก็ เอ่อ ตอนนี้เป็นไปเป็นล่ามอาสาสมัครให้กับองค์กร Mother Tree Japan นะคะ ก็สำหรับคุณแม่ที่ตั้งท้องหรือหลังคลอด แล้วก็มีเบบีนะคะ ก็เข้ามาคุยกันได้ในในเอ่อองค์กรเนาะเขามีกิจกรรมให้คุยกันให้ปรึกษา แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญมาให้คำแนะนำด้วย
ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะเรียนรู้การเลี้ยงลูกฉบับคุณแม่ญี่ปุ่นนะคะ
อืม
คุณแม่ญี่ปุ่นแท้ๆก็จะมีคุณแม่ชาวญี่ปุ่นนะคะ มาให้คำแนะนำแล้วน้องแน่งก็จะเป็นล่ามเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ประมาณนี้นะคะ ก็สามารถติดตามได้ค่ะ ส่วนแม่เอก็จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกแม่ไทยใน
อืม
ญี่ปุ่นเนี่ยแหละค่ะ ก็ฝากด้วยละกันค่ะ ตอนนี้แม่เอก็อยู่ที่เมืองคารุอิซาวะนะคะ อยู่จังหวัดอะไรเอ่ย
นากาโนะเคนค่ะ
ค่ะถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะมาเที่ยวเนี่ยก็มาได้นะ เพราะว่าเมืองเนี้ยเป็นเมืองที่สวยมากๆ ธรรมชาติดีมากๆเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเมืองคนรวยเนาะ
โอ้
เมืองคนรวยใช่ไหม
คนมาเที่ยวอะรวย คนอื่นเขารวยไม่ได้ไม่รวย
อ่ะคือแม่เอ๊เข้ามาน่ะจะเห็นแบบว่าบ้านหลังใหญ่ๆโตๆนะคะก็จะเป็นประมาณบ้านพักตากอากาศนะคะ
อืม
คือ สามีเล่าให้ฟังบอกว่า
อืม
คนโตเกียวนะคะที่เขามีเงินเนี่ยเขาก็ชอบมาซื้อบ้านพักหลังที่สองเนาะไว้ที่เมือง Karuizawa เนี่ยแหละค่ะ แม่เอก็อยากจะมีเงินมาซื้อเหมือนกันเนาะ
มาซื้อ
มาซื้อนะอยากมาอยู่กับแนงเนาะ
<laughs> ย้ายมาเลย
ถนนหนทางแล้วก็ธรรมชาติดีมากๆอีกอย่างหนึ่งโอซาก้านะ หิมะไม่ตกหลายปีแล้วค่ะแม่เอก็อยากจะมาดูหิมะตกกับเขาบ้างเนาะ
อืม นึกไว้มาฤดูหนาวด้วย
นะ อืมอากาศหนาวมากไหม
เนอะ หนาวหนาวมาก
หนาว ติดลบไหมคะ
ติดลบค่ะ
ติดลบอากาศติดลบ
มา Karuizawa เนาะต้องมา
อืม
อยากแนะนำให้ไป Outlet
เอาเลท
Outlet ค่ะเผื่อ
คือ
ได้ของถูกของถูกใจ
อืม
แล้วก็คุณภาพดีเนาะมันเป็นแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม Outlet ที่นี่แตกต่างจากที่อื่นยังไงคะ
ไม่ ที่เคยได้ยินเขาเรียกอะไร
อืม
feedback ที่เพื่อนมาอะไรเงี้ย เขาบอกว่าที่เนี่ยมันจะถูกกว่าที่อื่นด้วยแล้วก็ใกล้โตเกียวด้วยค่ะ
อืม แล้วก็สถานที่สวยเนาะแม่เอดูคลิปมาก็อยากจะไปดูเองถ้ามีโอกาสก็จะ
อืมแล้วก็ธรรมชาติสวย อืม
ชวนสามีไปนะคะ จังหวัดนากาโน่นี่เขาดังเรื่องอะไรนะ
มีของกินก็จะเป็นใช่ธรรมชาติจะจะธรรมชาติมากคือแบบ
ธรรมชาติของกิน
ป่าไม้สวยงามแล้วก็ ที่ดังของกินของกินที่ดังก็คือ โอโซบะ
อืมเนาะ
โอโซบะโต้ลิงโก
อืม
อืม
ลิงโก
<laughs> เออ
อืม เมื่อวานแม่เอผ่านภูเขามา Japan Alps ใช่ไหม
อ่าอารุปุส <laughs> อารุปุส
ใช่ใช่ใช่ สวยมากๆเลย วันนี้ต้องขอบคุณแน่งมากๆเลยนะคะที่มาหากันถึงที่เลยเนาะดีใจ
ฮาย ดีใจ
ดีใจมีโอกาสหน้ามาใหม่ค่ะ
อืมดีใจที่ได้เจอ
จ้า เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปซูเปอร์นะคะ คือตอนนี้เราอยู่ที่หน้าซูเปอร์ ที่เมือง Karuizawa นะคะ นี่เป็นซูเปอร์ท้องถิ่นนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนแม่เอแนะนำมานะ ใหญ่มากเลยค่ะ
するやか。
ตอนนี้นะคะเราอยู่ซูเปอร์สุริยะค่ะ ก็เป็นซูเปอร์ที่คนที่เขาอาศัยอยู่ที่นี่นะคะ มาซื้อกับข้าวมาซื้ออาหารกันค่ะ นะแม่เอก็ อยากจะมาเดินแบบนี้ค่ะ ไปเข้าไปลูก โอ้มีถังขยะอยู่ข้างหน้าซูเปอร์นะ ไปลูกเข้าไป ข้างในซุปเปอร์ใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวแม่เอไปซื้อโอเบนโตะก่อนค่ะ ไป ตอนนี้เราก็มาโคเองก็คือสวนสาธารณะนะคะ แถวแถวบ้านแม่แน่งค่ะ แม่แน่งก็เป็นเจ้าถิ่นนะคะ พามาพักผ่อนค่ะ เด็กๆก็อยากเล่นกันเนาะ อากาศที่ Karuizawa ตอนนี้นะคะ ก็ไม่ถือว่าร้อนมากค่ะ มีลมพัดเย็นกำลังสบายเลยค่ะ บรรยากาศสวยมากเลยนะดูสิ อาคุงเลี้ยงง่ายมากเลย มาปิกนิกกันนะคะ
遊んだらそこの川で涼んでいい。
あれだね、全遊具制覇する。
水着持ってきてないけど、濡れてもいいよ。そのまま帰るから。
ここの公園で目的で、あの、遊ぶ目的の、何、東京からの人とかも、
よく来るよね。
ね、よく来るよね。
東リベ。東京リベンジャーズあれやろ。あれ東京の渋谷でさ、マイキーの格好してあの、なんかやってる人。
ตอนนี้ก็มาตามเด็กๆเล่นน้ำนะคะ เนี่ยไม่รู้ป๊าป๊าพาไปเล่นตรงไหน โอ้ยในที่สุดแม่ก็ตามเด็กๆเจอแล้วค่ะ เนี่ยทางเดินกลัวงูมากๆเลย มา Karuizawa เพื่อมาเล่นน้ำนะคะ คือไม่อยากไปไหนกันแล้ว ป๊าป๊าพามาเล่นแบบ ไกลมาก ยาโฮ ยาโฮ ไฮ 楽しかった
楽しいよ。
ไอน่าจังนูเรตาวะ ป่ามาคุมนะคะ เป็นห่วงเด็กๆนะ วายมาคุงอาบูไนระวังโดนแม่ลูก น้องมานะกวางหิน อืม คนอยากเล่น มีคนอยากเล่นครับ ต้องกลับแล้วครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Karuizawa Outlet นะคะ ก็นะ ที่จอดรถเยอะมากๆเลยค่ะ จอดได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คันค่ะ แม่เอ๊ก็มาครั้งแรกนะคะ ก็ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดีเนาะวันนี้เป็นวันอังคารนะ แต่คนเยอะมากๆเลยค่ะ ไปลูกปะอรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เอ๊ขอตัวทานข้าวเช้าค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแวะเที่ยวกันต่อค่ะ
アンティミって大好きね。
ก่อนกลับเราก็พาเด็กๆมาเดินเล่นนะคะ ก็เห็นคนจอดรถเยอะเลยค่ะ แม่เอก็อยากรู้นะว่าจะเป็นสถานที่ประมาณไหนนะคะ Karuizawa โฮชิโนะแอเรียนะคะ นะ พาเด็กๆมาเดินเล่นค่ะ ก็จะเป็นร้านอาหารแล้วก็น่าจะเป็นย่านของกินนะคะคนเยอะมากๆเลยค่ะ ดูทางเดินนะคะ ก็สวยงามนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านอาหาร ตรงนี้ดีจังเป็นที่นั่งนะคะ โอ้ย ถ้ามาตอนฤดูใบไม้เปลี่ยนสีต้องสวยแน่ๆเลย ตรงนี้ก็มีทาน้ำไหลนะคะ หูน้ำใสน่าเล่นมากๆเลย ไอ้จังระวังน้องร่วงนะลูก ป้าค่ะ